ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ 19 ตุลาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เช้านี้ขอเสนอเทนฮากยันผีไร้มักซิยานบู๊ไก่ลุ้นอีริคเซ่นอีกหนึ่งคน โดยทางอองโตนี่มาซิยานกองหน้าชาวฝรั่งเศสจะหายหน้าไปอีกครั้งในเกมที่แมนยูจะต้องต้อนรับการมาเยือนของสเปอร์ในคืนวันนี้ แต่ทางคริสเตียนอีริคเซ่นอาจจะกลับมาคืนสนามพบกับทีมเก่าของเขาก็เป็นได้โดยกองหน้าชาวฝรั่งเศสในการพลาดในการลงเล่นมาตลอด 2 เกมหลังสุดนี้ เนื่องจากมีอาการบาดเจ็บแผ่นหลังจากครึ่งแรกนัดชนะเอเวอร์ตันไป 2-1 ซึ่งเอริคเซ่นก็ไม่ได้ลงเล่นเช่นเดียวกับเขาในเกมที่เสมอกับทางนิวคาสเซิลไป 0-0 วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนื่องจากมีอาการป่วย แต่จะได้รับการประเมินก่อนเกมพบกับทางไก่ทองในครั้งนี้ ซึ่งแฮร์รี่แม็กไกวร์ ดอนนี่ฟันเดอร์บีกและก็อารอนบาบิสก้ายังคงช่วยเหมือนเดิมเอริกเทนฮากกุนซือผีแดงได้กล่าวว่าอองโตนี่มาซิยาเนี่ยจะไม่ได้เป็นตัวเลือกเขากลับมาอยู่ในสนามแล้วแต่ก็ไม่ได้รวมซ้อมกับทีมในครั้งนี้ซึ่งทางคริสเตียนอีริคเซ่นกลับมาซ้อมกับทีมในวันนี้และเรานั้นต้องดูนะว่ามันจะเป็นอย่างไรเขาฟื้นตัวอย่างไรหากพรุ่งนี้เขาจะได้พลังงานกลับมาเราจะรอเขาอีกครั้งพวกเขานั้นกำลังก้าวไปข้างหน้าอย่างดีทั้งหมดเลยนะพวกเขาทั้งหมดนั้นจะกลับมาซ้อมกับทีมได้ในช่วงสัปดาห์นี้แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ทางเชนฮาร์ก็บอกว่าเดี๋ยวรอลุ้นกันในช่วงวันนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีครับ แมนยูสนใจไหม มิลานพบตัวแทนซิเยสที่หวังจะชิ่งสิงนะ โดยเอซีมิลานตกเป็นข่าวได้ว่าพบกับทางเซบาสเตียนเรดูหนึ่งในตัวแทนของฮาคิมซิเยชปีกเชลซีที่ต้องการจะย้ายทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ โดยปีกทีมชาติโมร็อกโกตกเป็นเป้าหมายของมิลานมานานแล้วโดยพลพรรคบรอสเนลลี่เคยพิจารณาตัวดาวเตะวัย19 ปีรายนี้ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งการรายงานหลายฉบับในอิตาลีเปิดเผยนะว่าเลดูทนายของปีกเชลซีได้พบกับผู้บริหารของมิลานในวันนี้โดยที่ปีศาจแดงดำกำลังยุ่งอยู่กับการต่อสัญญาใหม่ของราฟาเอลเลอาแต่ก็ยังสำรวจความเป็นไปได้ในตลาดเดือนมกราคมด้วยเช่นเดียวกันโดยทางเบรดูนั้นดูแล้วมีความสัมพันธ์อันดีกับทางเชลซีและได้รับการกล่าวขานให้ใกล้ชิดกับทางบรอชเนชั่นซึ่งเป็นเอเจนต์ที่ในช่วงต่อรองของดาวเตะวัย19 ปีรายนี้กับสโมสรของเขาในขณะที่เบรดูเองก็เป็นคนที่ทำให้ลูกากูนั้นได้กลับไปยังอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์กันอีกด้วยซึ่งดาวเตะวัย19 ปีรายนี้กับสโมสรของเขาในขณะที่ทางเลดูเองก็เป็นคนที่ทำให้ทางลูกากูได้กลับไปยังอินเตอร์มิลานในช่วงซัมเมอร์กันอีกด้วยซึ่งทางการโชว์แมคคาโต้ก็ได้อ้างได้ว่าซีเยชต้องการจะออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ในช่วงเดือนมกราคมดังนั้นยักษ์ใหญ่เซเรียอาก็สามารถพูดคุยถึงสถานการณ์ของเขากับที่เชลซีในระหว่างการประชุมในวันนี้ได้สำหรับทางซีเยชนั้นได้รับโอกาสในการฤดูกาลนี้นะฮะค่อนข้างจะน้อยเมื่อเพิ่งจะลงเล่นไปเพียงแค่5นัดรวมทุกรายการในครั้งนี้นะผมเป็นว่างานนี้ซีเยสคนนี้นะฮะผมก็น่าสนใจไม่ใช่น้อยแต่ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะเป็นนักเตะในเป้าหมายของทางแมนยูไหมอันนี้ยังไม่รู้ต้องรอดูอนาคตอีกครั้งเรามาดูข่าวจอมากันดีครับ มาร์กซิยานวืดต่อ เอริคเซ่นลุ้นฟิตนาทีท้าย คาดโผ 11 แข้งแมนยูบู๊กับทางสเปอร์ โดยกันนี้แมนยูมีคิวลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกในวันนี้ โดยจะปักหลักทำศึกในโรงละครในความฝันต่ออีกหนึ่งนัด แต่โจทย์ยากต้องรับการมาเยือนของสเปอร์นั่นเอง โดยปีแดงได้สร้างความผิดหวังให้กับทางสาวกในเกมล่าสุด ที่ไม่อาจจะเอาชนะนิวคาสเซิลได้เลยนะเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทีมของเอริกเทนฮากทำได้แค่เสมอกับทางทีมอีสานแบบไร้สกอร์ ก่อนต้องปะทะกับทางไก่ทอง ทีมอันดับ 3 ซึ่งแพ้ในลีกซีซั่นนี้แค่นัดเดียวเท่านั้น และก็มีแต้มเท่ากับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้จากความพร้อมของทีม ล่าสุดกุนซือชาวดัชได้เผย ขณะที่แถลงข่าวนะว่าอองโตนี่มาซิยานดาวยิงเลือดน้ำหอม จะยังคงลงเล่นไม่ได้ เนื่องจากยังเจ็บไม่หาย ขณะที่ทางคริสเตียนเอริกเซนทีมชาติเดนมาร์กซึ่งป่วยจนพลาดในการลงเล่นนัดที่ผ่านมา ยังต้องรอลุ้นและรอดูความพร้อมถึงนาทีสุดท้ายก่อนเกมในครั้งนี้ โดยทางอองโตนี่มาซิยานยังไม่พร้อมสำหรับทางคริสเตียนเอริกเซนนั้นเราต้องรอดูก่อน เขาเพิ่งจะกลับมาซ้อมในสนามได้ เราต้องรอดูว่าเขานั้นฟื้นฟูร่างกายของเขา และเราตัดสินใจในวันพรุ่งนี้อีกครั้ง ต่อการจัดทัพในการรับมือจากทีมลอนดอน คาดการณ์กันว่าเทนฮากจะดรอปคริสเตียโน โรนัลโดกลับไปนั่งข้างสนามอีกครั้ง หลังส่งดาวยิงวัย37ปีรายนี้ออกสตาร์ทในเกมล่าสุด แต่เขานั้นไม่อาจจะสอยตาข่ายได้ และก็ถูกเปลี่ยนออกให้กับทางมาคัสแรชฟอร์ดที่ฟิตไม่เต็มร้อย ลงเล่นในช่วงนาทีที่ 72 ในครั้งนี้ ฉะนั้นแล้วแรชฟอร์ดนั้นจะกลับมาสวมบทหัวหอกตัวเป้ากันอีกครั้งในเกมวันนี้ ขณะที่สกอตต์แม็กโทมิเน่มิดฟิลด์ทีมชาติสกอตแลนด์ที่ติดโทษแบนก่อนหน้านั้นได้ออกสตาร์ทแทนที่เฟร็ดกองกลางทีมชาติบราซิล ซึ่งโดนโจมตีอย่างหนักจากผลงานที่ไม่เอาอ่าวในเกมที่เจ้ากับทางสาริกาดงในกันนี้เริ่มจากที่ผู้รักษาประตูกันก่อนกันแล้วกัน ดาบิด เด เคอาผ่านการลงเฝ้าเสาให้กับทางผีแดงครบ500นัดไปแล้ว แต่ที่น่าเสียดายคือแม้ว่าเขาจะมีคลีนชีทแต่ผีแดงก็ไม่อาจจะประเด็จศึกทีมอีสานต่อหน้าสาวกได้ ต่อมากองหลังแผงแบ็กโฟจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ยังไม่หายเจ็บ แต่ต่อให้ดาวเตะทีมชาติอังกฤษฟิตเต็มสูบก็ไม่มีสิทธิ์ทวงตำแหน่งกลับไปได้ทันที เนื่องจากทางราฟาเอลวารานจับคู่กับทางลิซโดมาชิเนชได้อย่างลงตัว โดยดาวเตะทีมชาติอาร์เจนตินารายนี้จะเป็นตัวเข้าปะทะ ขณะที่ขุนพลทีมชาติฝรั่งเศสจะคอยเก็บตกโดยอาศัยชั้นเชิงของตนเองเป็นจุดในการเขาเรียกว่าจุดแข็งในการขายในครั้งนี้ก็ว่าได้ในส่วนของฟูลแบ็กชัดเจนนะว่าเจโก้ดาโลดแบ็กขวาทีมชาติโปรตุเกสไร้คู่แข่งแล้ว ขณะที่ลุคชอก็ดูแล้วจะมีเกมรับที่ไว้ใจได้มากกว่าไทเรลมาเลเซียที่ทั้งรูปร่างเล็กและก็มีจุดบกพร่องนะฮะในเกมป้องกัน ดังจะเห็นได้ว่าถูกฝ่ายตรงข้ามสกัดหนีหรือว่าสลัดหนีเนี่ยไปบ่อยครั้งเหลือเกิน ต่อมาตำแหน่งกองกลางเป็นที่กาเกงกันนะว่าแม้ว่าอีริเซนจะเช็คฟิตผ่านแต่เทนฮากเองก็ไม่น่าจะเสี่ยงใช้งานเขาตั้งแต่ต้นเกมและก็น่าจะใส่ชื่อดาวเตะพันโคนมรายนี้เป็นตัวสำรองมากกว่าเพื่อจะรอให้เป็นตัวทีเด็ดในการพลิกสถานการณ์ให้กับทีมที่เป็นอย่างนั้นก็เป็นเพราะว่าแมนยูได้แม็กโทเมเน่ฮีโร่ในเกมยูโรปาลีกนัดเฉือนชนะโอโมเนียเชือดฉิวไป 1-0 พ้นโทษแบนกลับมาแล้วและเขาน่าจะได้เล่นเป็นคู่ขาของกาเซมิโร่แทนเฟร็ดที่ยังขุนไม่ขึ้นสักทีสำหรับกองกลางตัวรุกนะฮะแม้ซีซั่นนี้จะยังระเบิดฟอร์มเก่งไม่ได้แต่ทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสก็เป็นตัวเลือกเดียวที่เหมาะสมต่อการได้ยืนอยู่หลังหัวหอกรายนี้เพื่อจะคอยให้การสนับสนุนเขาในอนาคตอันใกล้นี้กันต่อไป ส่วนตำแหน่งกองหน้างานนี้นะครับอย่างที่บอกไปแบรดฟอร์ดซึ่งทางซีซั่นนี้สอยตาข่ายได้อย่างเป็นกอบเป็นกำมากยิ่งขึ้นจะได้รับภาระหน้าเป้าอย่างแน่นอนเนื่องจากทางสเปอร์ภายใต้การกุมบังเหียนของทางอันโตนิโอคอนเต้เป็นทีมที่อันตรายไม่ใช่เล่นนะฮะซึ่งแม้ว่าช่วงซีซั่นก่อนโรนัลโดเองจะกระหน่ำแฮตทริกพาทีมล้มไก่เดือทองได้ที่ 3-2 ที่โอลด์แทฟฟอร์ดแต่มาในช่วงซีซั่นนี้ CR7 ไม่หลงเหลือความน่าเกรงขามอีกต่อไปแล้วส่วนด้านปีกทั้งสองข้างแอนโทนีเองก็ยังไม่มีคู่แข่งแม้เกมล่าสุดจะเล่นไม่ออกแต่เขาคนนี้จะลงไปทำเกมทางกราบขวาตามปกติขณะที่เจดอนซานโชซึ่งเป็นอีกรายที่ผลงานเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้นะฮะจะสวมบทปีกซ้ายปะทะกับทางไก่เดือทองเช่นกันเนื่องจากทางเชนฮากไม่คิดจะเปิดโอกาสให้ทางแอนโทนีเอรังกาสักเท่าไหร่นัก ส่วนคาดการณ์ 11 ขุนพลแมนยูตามความคาดหมายในเกมปะทะกับทางสเปอร์นั้นคิดว่าน่าจะเป็นดาบิด เด เคอา เจโก ดาโลด ราฟาเอล วาราน ริซันโด มาร์ติเนส ลุคชอ กาเซมิโร่ สกอตต์แม็กโทมิเน่ บรูโน่ เฟอร์นันเดส แอนโทนี จดอนซานโช แล้วก็มาคัส แรชฟอร์ดนั้นผมนี่ก็เป็นการคาดการณ์11ตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามในช่วงเย็นวันนี้ก็ยังไม่มีสามารถมีใครบอกได้ว่าจะเป็นเท่านี้ชุดนี้ไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปในช่วงเย็นนี้ครับ เรามาดูประเด็นข่าวมากันดีครับ บาร์ซ่าเซฟเงินจำนวน125ล้านยูโรหลังปล่อยกริชมันนะ โดยการปล่อยอองตวนกริชมันย้ายซบแอตเลติโกมาดริดแบบถาวรช่วยให้บาร์เซโลนาเซฟเงินมากถึง125ล้านยูโรและเพิ่มช่องว่างในเพดานเงินเดือนในช่วงซีซั่นหน้าเกือบ60ล้านยูโรเลยนะซึ่งมาก้าสื่อเมืองกระทิงรายงานข่าวเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาบาร์เซโลนาสามารถประหยัดเงินได้มากถึง125ล้านยูโรจากสัญญาที่เหลืออีก3ปีของอองตวนกริชมันหลังจากการปล่อยกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสย้ายซบแอตเลติโกมาดริดแบบถาวรด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่20ล้านยูโรบวกโบนัสอีก4ล้านยูโร ซึ่งบาร์เซโลนาเองตามข้อตกลงในการปล่อยกริชมันย้ายมาอยู่กับทางแอตเลติโกมาดริดแบบถาวรด้วยค่าตัวอยู่ที่20ล้านยูโรบวกโบนัส4ล้านยูโรหลังทีมตราหมีไม่เต็มใจจะจ่ายเงินถึง40ล้านยูโรตามเงื่อนไขในสัญญายืมตัวก่อนหน้านี้แต่การนำข้อตกลงดังกล่าวนั้นก็เป็นผลดีต่อทีมอาซูการาน่าไม่ใช่น้อยเนื่องจากช่วยเซฟเงินให้สโมสรเกือบ125ล้านยูโรจากสัญญาที่เหลืออยู่3ปีของกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ โดยกรีซมันน์นี้ย้ายจากทางแอตเลติโกมาดริดมาค้าแข่งกับทางบาร์เซโลนาช่วงซัมเมอร์ปี 2019 หลังทีมอาซูการาน่าจ่ายเงินค่าฉีกสัญญานักเตะมูลค่ามากกว่า 120 ล้านยูโร โดยทีมยักษ์ใหญ่แคว้นกาตาลุญญาจ่ายเงินค่าจ้างให้กับนักเตะในช่วงสัญญา 2 สัญญาปีแรก ก็ซีซั่นละ 35 ล้านยูโร แต่สโมสรยังไม่ได้จ่ายอะไรเลยนับตั้งแต่นั้นนักเตะจะย้ายมาเล่นกับทางทีมตาหมีตามสัญญายืมตัวตั้งแต่ช่วงหน้าร้อนปี 2021 นอกจากการปลดล็อกค่าจ้างประจำปีปีละ 35 ล้านยูโรแล้วกรีซมันน์ยังมีกำหนด รับเงินเพิ่มขึ้นอีก 23 ล้านยูโรดังนั้นการปล่อยกองหน้าชาวฝรั่งเศสออกจากสโมสรจึงช่วยให้พวกเขามีช่องว่างในเพดานเงินเดือนเกือบ 60 ล้านยูโรในช่วงซีซั่น 2023 ถึง 2024 เลยนะ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ในช่วงเช้าครับขอบคุณทุกคนตามที่ชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ